ครับวันนี้ก็จะ พา เอฟ ซี มาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าวัยรุ่นสมัยนี้น่าจะ หลายๆคนน่าจะไม่รู้จักนะครับ นี่นะครับ สมัยที่ว่า คนถ่าย คลิปนี้คนทำคลิปสมัยเด็กๆรู้จักดีนะครับ เพราะว่าผมอยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ แถว ทางแถวปากใต้นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมเดี๋ยวผมก็เฉลยนะครับ อยากจะถามเพื่อนๆในคลิปนะครับ แต่ผมคิดว่าเด็กสมัยนี้น่าจะไม่รู้จักนะครับ ว่านี่มันคือต้นอะไร ผมใบ้ให้นิดนึงนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้แถวนครเขาจะนำมา อ่าเขาเรียกว่า เย็บจากนะครับ เย็บจาก น่าจะบางคนก็น่าจะรู้จักนะครับว่านี่คือต้นอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ทางแถวปากใต้นี่มีเยอะนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่จะนำมาเย็บจากนะครับ บางคนก็เขามีความเชื่อนะครับว่าน้ำนะครับ คนที่สำหรับเป็นโรคเจ็บเจ็บดวงตาอะไรเนี่ยครับตาแดงก็ นำน้ำนะครับเนี่ยน้ำน้ำจาก ในยอดนะครับ ยอดมันจะมียอดอยู่ผมให้ดูยอดนะครับ นี่นะครับยอดเนี่ย อันที่มันม้วนๆอยู่เนี่ยครับอันที่ม้วนอยู่เนี่ย จะนำน้ำในยอดนะครับ แล้วก็มาหยอดใส่ตานะครับ ก็จะไปหาตอนเช้าๆนะครับมันจะมีน้ำนะครับ คือ อยากจะถาม เอฟ ซี ดูครับว่าใครรู้จักบ้างนะครับ ว่ามันคือต้นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เขานำมาเย็บจากนะครับ หรือว่า แถวนครเขาเรียกว่าต้นสาคูนะครับ และนำใบมามาเย็บด้วย ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นอะไรนะครับ ผมว่าวัยรุ่นสมัยนี้น่าจะไม่รู้จักแล้วนะครับ รู้จักก็น่าจะน้อยมากนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็มีอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ใบอันนี้หนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่พลูนะครับ ไม่ใช่พลูที่คนแก่ๆก็นำมาเคี้ยวกับหมากไม่ใช่นะครับ ลงไทยวัยรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นผมน่าจะรู้จักแล้วนะครับ แต่ว่านี่ วัยรุ่นน่าจะไม่รู้จักว่านี่คือต้นอะไรนะครับ นี่นะครับ ใบแบบนี้นะครับ มีอีกนะครับ นี่ครับ นี่ปลูกไว้เอาร่มนะครับ มันร่มรื่นดีนะครับ ตอนกลางวันร้อนๆก็นั่งก็เย็นสบายดี โอเคครับ อย่าลืมฝากวัยรุ่นด้วยนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ